จากภาพจำในอดีตที่เราเคยเห็นผ่านเพียงรูปถ่าย รูปวาดสีขาวดำ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับเสน่ห์ของจริง ที่ยังมีลมหายใจกันค่ะ
ที่นี่พิพิธภัณฑ์เรือนไทย เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดกำแพงเพชร เรือนไม้สักทองที่สะท้อนวิถีชีวิตและจิตวิญญาณของชาวกำแพงเพชรได้อย่างงดงามที่สุดค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันค่ะว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่เรือนไทยค่ะ โดยเรือนข้างหน้าของเรานะคะ ก็จากข้อมูลนะคะที่พวกเราได้รับมาก็คาดว่าน่าจะเป็นเรือนะคะ ของเหล่าขุนนางหรือคนที่มียศตำแหน่งชั้นสูงในยุคสมัยนั้นๆค่ะ โดยเรือนแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรือนยกสูงสองชั้นสองชั้นแบบภาคเหนือนะคะโดยชั้นล่างเนี่ยคาดว่าน่าจะเอาไว้ทำกับข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าว่างนะคะแล้วก็มีหมานอนอยู่หนึ่งตัวค่ะ ส่วนชั้นบนนะคะก็น่าจะแบ่งเป็นห้องนอนมีลานนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นห้องในส่วนต่างๆนั่นเองค่ะ
บ้านที่เราเห็นในภาพเป็นบ้านทรงภาคกลาง โดยจะสังเกตได้จากทรงหลังคาที่สูง เพื่อระบายอากาศ เพื่อลดความอบอ้าวและป้องกันแสงแดด เป็นบ้านยกสูงเรียบง่าย บรรยากาศรอบข้างจะเต็มไปด้วยต้นไม้เพื่อสร้างความร่มรื่นให้แก่ตัวบ้านและผู้ที่อาศัยอยู่ ภาคกลางนั้นมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงหน้าร้อน และในส่วนของหน้าหนาวจะมีอากาศที่อุ่นและเย็นเล็กน้อย ชาวภาคกลางมักนิยมปลูกบ้านไว้ทางด้านตะวันออก เพราะว่าเป็นด้านที่รับแดดได้ดี และมีอากาศถ่ายเทมีลมพัดผ่าน ทำให้บรรยากาศในบ้านไม่ร้อนอบอ้าว ในส่วนของด้านล่างเป็นบ้านยกสูง ไว้เก็บของหรือแม้แต่การเลี้ยงสัตว์ นอกเหนือจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อาจจะเป็นการละเล่นของเด็กๆ หรือการทำอาหารของบ่าวไพร่ในวันพิเศษต่างๆ ขนาดของบ้านจะขึ้นอยู่กับฐานะของผู้สร้าง โดยส่วนใหญ่บ้านลักษณะนี้จะเป็นบ้านของเหล่าขุนนางชนชั้นสูงที่ได้รับพระราชทานยศจากพระมหากษัตริย์ ทุกคนสามารถมาชมอาคารแห่งนี้ได้ที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ และที่นี่ยังเป็นหนึ่งในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรด้วยค่ะ ชาวภาคกลางนิยมสร้างบ้านโดยใช้วัสดุที่สามารถหาได้ตามท้องถิ่น การปูกระเบื้องเองก็ใช้เป็นกระเบื้องดินเผา เพราะเป็นหัตถกรรมพื้นบ้าน สามารถจัดหาได้ง่าย มีลวดลายที่เรียบง่ายและสวยงาม ลายฝาผนังที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าฝาลูกฟัก เป็นลายฝาผนังที่ได้รับความนิยมในภาคกลาง เพราะเนื่องจากสามารถใช้และสามารถถอดออกได้ง่าย เราสามารถเห็นลวดลายดังนี้ได้ในละครต่างๆ โดยเฉพาะในละครหรือซีรีส์ย้อนยุค วันนี้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์หนูชื่อนางสาวมติการงามและรื่นค่ะ ชื่อเล่นชื่อการนะคะอ่าหนูมาจากคณะครุศาสตร์สาขาการประถมศึกษาค่ะค่ะรบกวนอาจารย์แนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะ
สุริกาศรีวันธนสิทธิ์ค่ะดูแลตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเราของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรอยู่ในการดูแลของสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ อยากถามเกี่ยวกับบ้านเรือนไทยค่ะ ว่าที่นี่สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วใครเป็นคนสร้าง
สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ใครเป็นคนสร้างนะคะสร้างตั้งแต่นะคะสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะโดยพระเทพวชิรปรีชาญาณเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งนะคะแล้วก็ สาเหตุของการจัดตั้งก็ก็คือสร้างขึ้นทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราซึ่งตอนนั้นมีวโรกาสมหามงคลนะคะก็คือครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีของราชสมัยนั้นเราเรียกว่าปีกาญจนาภิเษกค่ะ
โอ้ ที่นี่นี่เปิดมาแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ
เปิดมามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมถามว่าจริงๆแล้วก็คือจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองรองนะคะเป็นเมืองรองนักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะเหมือน สุโขทัยหรืออะไรนะคะแต่ถามว่ามีไหมมีนะคะมาเป็นหมู่คณะบ้างนะคะหรือว่ามาเป็น เดินเข้ามาก็มีเพราะสถานที่สำคัญแห่งนี้นะคะก็คือเราเรียกว่าเป็นบ้านในรัชกาลนะคะคำว่าบ้านในรัชกาลนั้นหมายถึงว่าถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองเราก็จะมีอุทยานรสองอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะแล้วก็จะมีพระที่นั่งวิมานเนตรในสมัยรัชกาลที่ห้าพระที่นั่งมฤคทายวันนะคะในสมัยรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่แปดพระองค์ท่านประทับต่างแดนมากกว่านะคะจึงเป็นสมัยรัชกาลที่เก้าก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะก็จะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ในรัชกาลหรือบ้านที่สร้างในรัชกาลนะคะก็คือแห่งนี้เพราะนั้นน้อยคนนักอาจจะรู้ว่าตรงเนี้ย คือเป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติแต่เราโชคดีตรงที่ว่าพื้นที่ของเราตั้งอยู่ในเขตโบราณสถานติดกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีชื่อเต็มๆนะคะต่างกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติก็คือพิพิธภัณฑสถานจังหวัดกำแพงเพชรเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ว้าว โอ้รู้วันนี้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้
และในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยไม่ได้มีแค่รอยอดีตของอาณาจักรสุโขทัยเท่านั้น แต่นี่คือเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคเหนือตอนล่างค่ะ ด้วยความที่ภูมิศาสตร์ที่เอื้ออำนวยทำให้มีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอพยพมาตั้งถิ่นฐาน จนกลายเป็นครอบครัวใหญ่ในปัจจุบันค่ะ ก็จะมีชาติพันธุ์ม้ง เย้า ลีซอ กะเหรี่ยง และไทยทรงดำค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการจำลองการสร้างบ้านเรือนในอดีตของชาวบ้านค่ะ ทุกชนชาติก็จะมีการจำลองการสร้างบ้านในอดีตของชาติพันธุ์ต่างๆ หัวใจสำคัญสิ่งของจัดแสดงเหล่านี้คือ ยืนยันถึงการใช้ชีวิตที่พึ่งพาและเคารพธรรมชาติอย่างนอบน้อม แม้ในวันนี้วิถีชีวิตจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่อัตลักษณ์ที่ปรากฏในห้องนี้ยังคงสืบทอดในชุมชนต่างๆของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ การที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องราวของพวกเขาในวันนี้ ไม่ใช่แค่การดูของเก่า แต่คือการทำความเข้าใจเพื่อนร่วมสังคมที่มีรากเหง้าต่างกันแต่สร้างเมืองกำแพงเพชรมาด้วยกันค่ะ